สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่องปลาปิรันย่า ชาแนลครับ หรือว่าสร้างป่าพิธีเซอร์วิสนะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้ผมก็สิมาแนะนำ อ่าอุปกรณ์ในชุดเฟืองท้าย Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับเนาะ ว่ามีหยังแหน่นะครับ เพราะว่า เปลี่ยนชุดเฟืองท้ายเบิดเลยครับ ตัวเก่านะครับเนาะ ลูกปืน นะครับ เปลี่ยนออกเบิดเลยนะครับ สาเหตุก็เกิดจากหยังคือจั่งได้เปลี่ยนนะครับ เกิดจาก เฟืองท้ายมีเสียงดัง นะครับ เพราะว่าน้ำเข้า แล้วก็มีขี้ดินเข้านะครับ สาเหตุก็เกิดจากท่อนี่ครับนี่ ท่อระบายอากาศสายหลุดนะครับ สายระบายอากาศหลุดขี้ดินก็เลยเข้าได้น้ำก็เลยเข้าได้ครับ เอาผมก็สิมาแนะนำว่ามีหยังแหน่นะครับเนาะอยู่ในชุดเฟืองท้าย อุปกรณ์คร่าวๆ อ่านี่ครับ อันแรกเลยก็คือ ตัวนี้เป็นเฝ้าเฝ้าขับ เฝ้าขับที่มาจากล้อสายพานส่งกำลังมาเฟืองตัวนี้ครับ แล้วก็ส่งมาเฟืองสะพานตัวนี้ครับ ส่งมาตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้สีหมุนนำกันเนาะครับเป็นเฟืองตัวเดียวกันแล้วก็ตัวนี้สีส่งมาตัวนี้ ตัวนี้ก็สีมาสิบซุบอยู่นี่ซุบอยู่เผาขับฝั่งทางนี้ก็เป็นล้อนะครับเนาะ นี่คือชุดเฟืองท้ายของ Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นะครับ สำหรับ สำหรับในเบ้านี้นะครับเนาะก็จะเป็นเบ้าลูกปืนนะครับ มีลูกปืนอยู่หกตัวนะครับเด้อ สำหรับ Nmax นะครับสองฝั่งฝั่งทางแข่งเครื่องกับฝั่งทางฝาปิดนะครับมีลูกปืนอยู่หกตัว อ่ะสำหรับตัวนี้ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับเนาะ นี่บังอยู่ในซีลนี่ครับ ลูกปืนแล้วก็ซีลสำหรับลูกปืนเบอร์นี้นะครับเด้อผมที่แนะนำก็คือ หกสองศูนย์ห้านะครับ หกสองศูนย์ห้าอยู่ในนี้ แล้วก็สิมีลูกปืนนี่ยังเบอร์ใดแน่เฮาสิได้ใส่นะครับเนาะสำหรับอ่าหาผู้อยากเปลี่ยนเอาเองนะครับก็เบิ่งคลิปนี้ก็สามารถรู้ว่ามีลูกปืนเบอร์ใดได้เลย นะครับเนาะ อ่ะ แล้วก็มีอีกเบอร์ก็คือ หกสามศูนย์สามนะครับ เนี่ย หกสามศูนย์สาม ลูกลูกหนึ่งตลับหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ หกสามศูนย์สอง สองตลับนะครับ แล้วก็ หกสองศูนย์สี่ ตลับหนึ่ง แล้วก็ หกสามศูนย์หนึ่งตลับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีปากเกน นะครับ นี่คืออุปกรณ์คร่าวๆในชุดเฟืองท้ายนะครับ ย้ำอีกทีนึงนะครับเด้อสำหรับอัน หาผู้ใดอยากเฮ็ดเอาเองอยากเปลี่ยนเฟืองท้ายเอาเองเนาะครับเนาะอยากรู้ว่าเกิดลูกปืนลูกหยังมันแตกเนาะครับ อยากรู้ว่าลูกปืนมีเบอร์ใดแน่ ลูกปืนนี่สิมีอยู่ หกตัวแต่ว่าห้าเบอร์นะครับอ่าผมย้ำให้อีกทีนึง ลูกที่หนึ่งก็คือ เบอร์หกสามศูนย์หนึ่ง นะครับ เนี่ยเบอร์ที่หนึ่งจดไว้นะครับเด้อจดไว้ก่อนก็ได้ครับผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็ stop คลิปแล้วก็จดไว้ ลูกปืนมีอยู่หกลูกห้าเบอร์นะครับเพราะวันมีเบอร์หนึ่งใส่สองลูก เบอร์เดียวกันนะครับอ่ะเริ่มผมเริ่มใหม่นะครับเนาะ เบอร์แรกเลยคือหกสามศูนย์หนึ่งนะครับเด้อ เบอร์ที่สองก็คือ หกสามศูนย์สอง หกสามศูนย์สองนะครับเนาะ อ่า หกสามศูนย์สอง อีกตัวหนึ่งนะครับ หกสามศูนย์สองนี่สิมีอยู่สองตัว แล้วก็ หกสามศูนย์สาม หกสองศูนย์สี่ แล้วก็อยู่นี่ครับ สำหรับ เอาเพลานี่เสียบเข้าไปนะครับใส่เพลาเพลารอน หกสองศูนย์ห้า อ่าจำได้ปะครับ นี่ก็คือลูกปืนในชุดเฟืองท้าย ของ Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนาะครับเนาะ นะครับ เบอร์ลูกปืน นะครับเฟืองก็บ่มีหลายครับ เฟืองมีสองตัวก็มีแต่ แล้วก็มีเฟืองครับ เฟืองสะพาน เฟืองสะพานแล้วก็เพลาครับแค่นี้ครับ ครับผม นี่ก็คืออุปกรณ์ในชุดของเฟืองท้าย Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนาะครับเนาะ ก็ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ